สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven Two Channel นั่นเองนะครับผมและวันนี้นะฮะ Seven Two Channel ก็อยู่กันกับมังงะเรื่อง Tokyo Revengers กับการวิเคราะห์และสรุปมังงะในตอนที่ สองร้อยห้าสิบสอง นะฮะซึ่งมังงะในตอนนี้เนี่ยจะเป็นตัวเต็มแล้วนั่นเองเนี่ยผมงั้นผมขอเท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนนะฮะเหมือนว่าโคโค่เนี่ยจะได้หักหลังคันโตมันจิในตอนนี้นั้นโคโค่นั้นเลือกในการละทิ้งไมกี้เข้าหาอินุปี้นั่นเองทำให้ในตอนนี้โคโค่อยู่ข้างอินุปี้ดังนั้นนะฮะจึงเป็นการต่อสู้แบบ สองสอง นั่นก็คือคู่หูโคโค่อินุปี้ปะทะกับตำนานที่มีชีวิตเบงเคและวากาส่วนในคู่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการต่อสู้แบบ สี่หนึ่ง นะฮะนั่นก็คือฮันมะในตอนนี้ก็ได้ออกโรงแล้วจากคำสั่งของไมกี้และเหมือนในตอนนี้ไมกี้เนี่ยจะเจอเหยื่อรายแรกแล้วนั่นก็คือปาจินกับเสียงทักทายของปาจินที่ได้พูดว่าสนุกหรือเปล่าล่ะที่ได้มองจากด้านบนนะไมกี้และไมกี้ก็ได้พูดกลับมาว่าเป็นนายสินะและก็ตามมาที่มังงะตอนล่าสุดในตอนนี้ปาจินกับไมกี้นะฮะกำลังมองหน้ากันอยู่ด้านบนทางฝั่งของเปยังที่กำลังต่อสู้ด้านล่างนะฮะก็ได้พูดไปว่าปาจินอย่าแพ้กับไมกี้ล่ะทำอย่างที่นายนะเคยทำก็พอเมื่อสิ้นเสียงของเปยังในตอนนี้ปาจินนะฮะก็ได้พูดไปว่าไมกี้ครั้งล่าสุดที่เราได้มีการต่อสู้กัน มันคงเป็นตอนป หนึ่ง และเหมือนไมกี้เนี่ยจะมองปาจินนะฮะก่อนที่เขาเนี่ยจะพูดว่าถ้าเกิดนายอยากตายแล้วก็ งั้นก็เข้ามาได้เลย ปาเมื่อสิ้นคำพูดว่าปาในตอนนี้ไมกี้เนี่ยก็ได้ถอดเสื้อคลุมตัวของปาจินในตอนนี้เนี่ยก็เลยตั้งท่าในการต่อสู้และแล้วปาจินเนี่ยก็ได้พุ่งไปเข้าโจมตีก็เอาสิวะและปาจินเนี่ยก็ได้ง้างหมัดขวาใส่ไมกี้และภาพการต่อสู้ก็ตามมาที่การต่อสู้ของฮันมะในตอนนี้ฮันมะนะฮะถูกลุมโจมตีแบบสี่ต่อหนึ่งซึ่งสี่คนนี้เนี่ยประกอบไปด้วยหนึ่งอัคคุงสองจิฟยุสามมิสยะและสี่ฮักไคแต่เหมือนในตอนนี้เนี่ยอัคคุงกับฮักไคนะจะถูกจัดการไปแล้วเสียงของฮันมะเนี่ยก็ได้พูดไปว่า จิฟุยุ มิสยะ แกทำให้ฉันนะสนุกกว่านี้หน่อยเถอะวะและเมื่อสิ้นคำพูดของฮันมะในตอนนี้เราจะได้เห็นอาคุงกับฮักไคเนี่ยกำลังนอนกองกับพื้นซึ่งแค่จากภาพนี้ก็น่าจะเป็นการบอกเราแล้วว่าฮันมะแม่งของจริงสัสๆถึงแม้ว่าสี่คนนี้เนี่ยจะต่อสู้มาแล้วแต่คุณลองคิดดูกันแล้วกันนะฮะว่าลุมสี่คนเลยนะเว้ยคือในตอนนี้ฮันมะก็สามารถจัดการไปได้สองอะเหลือแค่สองคนเท่านั้นนั่นก็คือจิฟุยุและมิซึยะและเสียงจิฟุยุเนี่ยก็ได้พูดเหมือนกับเจ็บใจว่าฮักไคอักคุงไอเวนเอ้ยและภาพของมังงะก็ตามมาที่การต่อสู้ของสองตำนานจากในตอนก่อนเนี่ยบอกเลยว่าเบงเคถูกซัดอย่างแรงนะฮะจนเบงเคเนี่ยนอนกับพื้นก็อย่างว่านะฮะเนื่องจากว่าในตอนนั้นเนี่ยโคโค่อาศัยทีเผลอเนาะและคือเบงเคเนี่ยคงไม่กล้าตั้งรับหรอกเพราะไม่คิดว่าโคโค่จะโจมตีสุดท้ายแล้วตอนก่อนเนี่ยถูกซัดนอนกับพื้นพอมาในตอนนี้เบงเคเนี่ยก็เลยซัดโคโค่กลับและเหมือนในตอนนี้เบงเคเนี่ยจะเริ่มยัวนะฮะเสียงของเบงเคเนี่ยก็ได้พูดว่านี่แกนะเป็นผู้บริหารของคันโตมันจิไม่ใช่งั้นเหรอเพราะฉะนั้นนะแกควรอยู่ฝ่ายเดียวกับฉันไม่ใช่เหรอนี่แกนะทำเหี้ยอะไรวะท่ามกลางเสียงของเบงเคที่ค่อนข้างโมโหมากโคโค่ในตอนนี้หลังจากถูกต่อยเนี่ยเขาก็ได้พูดไปว่าฉันโคโคนุอิฮาจิเมะขอออกจากแก๊งคันโตมันจิอย่างเป็นทางการในตอนนี้เมื่อสิ้นเสียงของโคโค่ในตอนนี้วากาเนี่ยถึงก็ตกใจและเหมือนในตอนนี้นั้นทั้งอินุปี้และโคโค่เนี่ยกำลังเข้าสู่สถานการณ์วิกฤตเสียงของอินุปี้เนี่ยก็ได้พูดไปว่าโคโค่คือฉันขอโทษแต่ว่าโคโค่เนี่ยก็ได้พูดกลับไปว่าคนที่ควรจะขอโทษนายนะมันควรเป็นฉันไม่ใช่งั้นเหรออินุปี้เพราะว่าตลอดเวลาฉันมองเห็นอากาเนะในตัวนายมาโดยตลอดและเพราะอย่างนั้นฉันจึงไม่สามารถยอมรับได้ ไม่อาจยอมรับได้เลยกับการตายของเธอ เพราะฉะนั้นตัวฉันน่ะจึงได้พยายามในการหาเงิน และมันก็ง่ายมากกับฉันที่จะเชื่ออย่างนั้น และฉันก็เลยพยายามในการหาเงินมาโดยตลอด ฉันคิดว่าเงินน่ะคือคำตอบของทุกอย่าง แต่ว่านะอินุปี้ยังไงก็ตาม นายนะไม่เคยยอมแพ้ และก็ยังไม่เลิกติดตามฉัน เพราะฉะนั้นฉันน่ะจะลืมอากาเนะซัง และเพราะอย่างนั้นตัวฉันในตอนนี้นะจึงขอยกตัวฉันให้กับนาย และเสียงของอินุปี้เนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่าโคโค่ แต่ว่าคู่ต่อสู้เราน่ะมีฉายาว่าตำนานที่มีชีวิต ฉันในตอนนี้น่ะยังไม่เห็นชัยชนะในการต่อสู้ครั้งนี้เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้นายนะแน่ใจแล้วนะที่นายนะจะอยู่ข้างฉัน ที่นายเดิมพันไว้อย่างนี้นะนายอาจจะกำลังเดินหมากผิดอยู่ก็ได้ นายรู้ใช่ไหม แต่โคโค่เนี่ยก็ได้พูดกลับไปว่า และคงมีแค่เพื่อนแท้ที่จะสามารถเดินหมากได้อย่างนี้ เมื่อสิ้นคำพูดของโคโค่ในตอนนี้อินุปี้นะฮะถึงกับทึ่งเลย และเหมือนทั้งคู่นะฮะจะเริ่มยิ้มออกเสียงโคโค่นะฮะก็ได้พูดมาว่างั้นพวกเรานะไปลงนรกด้วยกันเถอะ และเสียงของอินุปี้เนี่ยก็ได้ตอบรับกลับมาว่า เออ จากนั้นเนี่ยก็ตามมาที่การต่อสู้ของปาจินกับไมกี้ ในตอนนี้ปาจินเนี่ยกำลังถูกซัดอย่างสะบักสะบอม และเสียงของปาจินเนี่ยก็ได้พูดว่าไมกี้ขอบใจแล้วกันสำหรับการอุ่นเครื่องฉันนะและจากนั้นปาจินเนี่ยก็ได้เหวี่ยงหมัดใส่ไมกี้ แต่เหมือนไมกี้ในตอนนี้นะฮะสามารถหลบได้ และเสียงของปาจินเนี่ยก็ได้พูดต่อว่า ขอบใจเหมือนกับตอนที่นายเนี่ยเคยเชิญฉันเข้าร่วมโตมัน เมื่อสิ้นคำพูดของปาในตอนนี้ไมกี้เนี่ยก็ได้ตอกเข่าใส่หน้าท้องของปา ปาในตอนนี้เนี่ยถึงกับตาเหลือกเลยทีเดียว แต่เหมือนตัวเขาในตอนนี้เนี่ยยังคงพยายามในการเป็น life coach พูดต่อว่า และก็ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้ติดตามนาย และทำให้โตมันนั้นดีขึ้น และจากนั้นปาจินนะฮะก็ได้เหวี่ยงหมัดสุดแรงไมกี้ แต่หมัดนั้นเนี่ยไมกี้ไม่ได้การหลบนะฮะ ไมกี้เลือกในการเตะก้านคอของปาจินกลับ หมัดนั้นยังไม่ทันถึงไมกี้เลย แต่ในตอนนี้ลูกเตะของไมกี้ถึงก้านคอของปาจินแล้ว ไมกี้ในตอนนี้ที่ได้เตะไปเนี่ยตัวเขานะฮะก็เลยสงสัยว่าทำไมปาจินถึงไม่ล้ม และเหมือนปาจินในตอนนี้เนี่ยกำลังใช้แรงเฮือกสุดท้ายเขาเนี่ยในการพยายามฝืนร่างกายเขาอยู่ ท่ามกลางสติของปาจินที่กำลังจะหายไปตัวของปาจินนะฮะก็ยังมาพูดต่อว่าไมกี้ แต่เหมือนในตอนนี้เนี่ยจะมีคนบางกลุ่มนะที่ได้ดูการต่อสู้ของปาจินกับไมกี้ คนพวกนั้นเนี่ยก็เลยตกใจ บ้าน่าไอ้เหี้ยอ้วนนั่นถูกเตะก้านคออย่างแรง บอสเราเตะโคตรหนักทำไมแม่งไม่ล้มวะ ส่วนเปยังในตอนนี้ที่กำลังดูเนี่ยเขาว่าถึงกับตาค้าง ปาจิน และเสียงของปาจินเนี่ยก็ได้พูดต่อว่า ฉันน่ะอาจไม่ฉลาด เพราะฉะนั้นฉันก็เลยไม่รู้ว่านายน่ะกำลังวางแผนอะไร แต่ว่าสำหรับฉันแล้วตราบเท่าที่นายน่ะยังยิ้มได้ ฉันก็ไม่สนหาเหวอะไรทั้งนั้น และแม้แต่กระทั่งตอนนี้ ฉันก็ทำอย่างสุดความสามารถเพื่อให้นายนั้นยิ้มออก และนั่นก็เพราะพวกเราทุกคนนะรักนาย และเมื่อสิ้นคำพูดของปาจินในตอนนี้ไมกี้นะฮะยังคงนิ่ง ตัวของปาจินในตอนนี้เนี่ยร่างค่อยๆร่วงโรยแล้วเขาก็ได้พูดไปว่าไมกี้ นายในตอนนี้นะสนุกอยู่หรือเปล่าล่ะ และเมื่อสิ้นคำพูดปาปาในตอนนี้นะฮะก็ได้ร่วมหมดสติ พร้อมกับเปยังที่กำลังมองดูการต่อสู้อยู่ตัวเขาในตอนนี้นะฮะก็ได้ร้องไห้ และแล้วมังงะเรื่อง Tokyo Revengers ตอนที่ สองร้อยห้าสิบสองเนี่ยก็ได้จบลงไป มังงะในตอนนี้บอกเลยว่าโตมันยับแม่ยับ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะฮะว่า เจ็ด ตอนก่อนที่ได้ทำมาเนี่ยโอ้โหทำมาดีมากเลยเนาะหมายถึงว่าโตมันอะทำได้ดีแล้วนะฮะคือแต่ละคนเนี่ยโคตรสมาชิกได้เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นเหล่าผู้บริหารนะผมหน่วยป้องกันหน่วยจู่โจมหน่วยหาเหวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแถมในตอนนี้เนี่ยยังได้โคโค่เป็นพวกไอ้ด้วย แต่ว่าถึงแม้อย่างนั้นแล้วเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นกันนะฮะว่าอาคุงล่วงไปแล้วฮักไคล่วงไปแล้วเซนจูล่วงไปแล้ว คนล่วงเยอะอยู่นะ และแถมในตอนนี้เนี่ยปลาล่วงไปอีกคนหนึ่งอีกคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยคนที่สามารถพอต่อสู้ได้และมีสภาพเต็มร้อยจริงๆนะก็จะเห็นนะแองกี้กับสไมลี่อ่ะคือเขายังไม่ได้มีการจับคู่ในการต่อสู้กันเลยถูกไหมซึ่งส่วนตัวแล้วนะผมมองว่าเขาเนี่ยมีคู่ในการต่อสู้แน่นอน แต่ว่าคู่การต่อสู้ยังไม่โผล่มาเท่านั้นเอง คือเหมือนในตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามในการเดานะว่าสไมลี่กับแองกี้เนี่ยยังไงต่อนะฮะหรือว่าจะมาหาไมกี้แล้วก็ลุมโจมตีอย่างนี้หรือเปล่า สุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่านะฮะใครมาหาไมกี้ก่อนในตอนนี้เนี่ยกระสอบทรายเท่านั้นเอง อย่างปาจินเนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะถ้าเกิดมาเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือได้พูดเหมือนกับเป็น life coach ทีละคำทีละคำอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ไม่เข้าหูไมกี้หรอกไมกี้ในตอนนี้เนี่ยคือมันค่อนข้างจมดิ่งไปแล้ว ดังนั้นแล้วเนี่ยบาง comment นะฮะบอกว่าลุมต่อยไมกี้ไปเลยนะฮะคนทุกคนในโตมันลุมต่อยไมกี้คือในตอนนี้เนี่ยเหลือไม่ครบแล้วนะเพราะแต่ละคนเนี่ยก็ได้มีการล่วงไปบ้าง ดังนั้นในตอนนี้นะฮะที่น่าเหลือในการต่อสู้กับไมกี้จริงๆนะทาเคมิจิตัวละครนี้เนี่ยยังไงก็ต้องต่อสู้กับไมกี้แน่ๆเพราะว่าเขาเนี่ยคือพระเอก ส่วนในตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีการรายงานให้เราทราบนะว่า ห้าร้อยต่อ ห้าสิบ เนี่ยมันมีการเสียเปรียบหรือว่าได้เปรียบยังไง แต่ว่าในตอนนี้เราก็จะได้เริ่มเห็นแล้วนะฮะว่าเหล่าผู้บริหารของแต่ละคนเนี่ยก็ได้มีการล้มหายตายจากไปทีละคน และคู่ต่อสู้ในตอนหน้านะฮะถ้าเกิดผมคาดการณ์ไม่ผิดนะน่าจะเป็นการต่อสู้ของโคโค่อินุปี้วากากับเบนเคนะฮะบอกเลยว่าสอง สองคู่นี้เนี่ยมันแน่นอน ส่วนฮันมาในตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่ามึงก็หล่อเกินนะฮะและมีบางคนถามมานะฮะว่าพี่ครับโคโค่ตายหรือเปล่าโคโค่ตายไหมจริงๆแล้วโคโค่เนี่ยมันไม่ได้วางแผนในการทรยศอ่ะคือมันทรยศณตรงหน้างานแหละคุณเข้าใจผมใช่ไหมคือมันไม่ได้มีการวางแผนแบบเอาข้อมูลนี้ไปบอกกลุ่มโน้นกลุ่มนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยโคโค่คือแบบ ไอ้เหี้ยอยากทรยศว่ะทรยศดีกว่าอะไรเงี้ยคุณคือแบบไอ้เหี้ยคิดปุ๊บทำปั๊บอะไรเงี้ยคือมันต่างจากไอ้มูโต้นะไอ้มูโต้มันมีการวางแผนในการขายไมกี้เลยนั้นน่ะคือมันวางแผนเป็น step step เลยดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ซันสึเนี่ยมันอยู่กับเหตุการณ์ณตรงนั้นเลยเว้ยดังนั้นแล้วซันสึเนี่ยจึงทราบทุกอย่างจึงได้ฆ่าคนทรยศทิ้งซะดังนั้นเนี่ยโอกาสที่โคโค่จะตายเนี่ยมีไหมก็มีนะแต่ว่าน้อยเพราะมันจะแตกต่างจากกรณีของมูโต้โดยสิ้นเชิงเลยนั่นเองนะฮะคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กันแล้วกันนะผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ